โอเคนะครับผมก็สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยและชาวโลกทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องฟิล์มวอชนะครับช่องคอนเทนต์หนังที่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับผมกับการพูดคุย teaser Jurassic World Dominion นะครับผมและในวันนี้ครับเรา ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงสุดอภิมหาโคตรเชี่ยวชาญเลยครับผมกับ กับเรื่องสัตว์ประหลาดนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องฟิล์มวอชกับ Auto RPG Game ครับก็คือเพื่อนผมเองนี่เองครับผมนี่เพื่อนผมครับผม
ครับสวัสดีครับ โอเค ป่ะเข้าเรื่อง
ว่า ก็ ออโต้คิดเห็นยังไงกับ teaser teaser Jurassic World Dominion ที่ปล่อยมาแค่ สิบห้า วินาทีเท่านั้น
อันดับแรกเลยคือ โคตรเร็ว คือดูไปปุ๊บกับพริบตาครั้งเดียวนี่จบแล้วหรือวะ คือมันค่อนข้างเร็วมาก
แล้ว
แต่บรรยากาศในตัวอย่าง ให้อารมณ์เหมือนยุคสูญพันธุ์ยังไงไม่รู้
แล้วคิดว่าเนื้อเรื่องเท่าที่ดูมาเท่าที่เป็นกูรูเนี่ย <laughs> กูรูด้านสัตว์ประหลาดเนี่ยคิดว่าเนื้อเรื่องมันจะไปทิศทางไหนคิดว่าใน teaser เนี่ยคือเขาจะให้เห็นอะไร
คิดว่ามันน่าจะเป็นแนวย้อนยุคคือ เคยเห็นอยู่ข่าวข่าวข่าวที่มันหลุดออกมาว่าภาคเนี้ยจะเป็นการปิดตำนานของ Jurassic World แล้ว
อ่า
ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะจริงไหมแต่ว่าถ้าเทียบกับบรรยากาศที่เห็นในตัวอย่างแล้วเนี่ย คือมันก็อาจจะจริงได้อยู่เพราะบรรยากาศเนี่ยมันให้เหมือน กำลังจะสูญพันธุ์อะไดโนเสาร์กำลังจะสูญพันธุ์แล้ว
โอ้
นี่ก็สิ่งที่มันเหมือน คือทุกภาคที่ผ่านๆมามันเป็นการหนีไดโนเสาร์บนเกาะหมดเลยแต่พอมาภาคนี้ไดโนเสาร์มันเข้ามาในดินแดนมนุษย์แล้ว
อ่า
ซึ่งคือมันไม่ใช่ครั้งแรกนะมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วใน
อืม
Lost World ภาคสองนะ แต่อันนั้นมันแค่ทีเล็กตัวเดียวแต่รอบนี้มันมาเป็นฝูงไดโนเสาร์เลย
อ๋อ
สเกลมันใหญ่ขึ้น
อ่าแล้ว แล้วใน teaser เนี่ยใน teaser เรื่อง Jurassic World Dominion เนี่ย มีอะไรที่คิดว่ามีอะไรที่มันเป็นจุดข้อสังเกตได้ไหมเช่น ไดโนเสาร์ ในตัวไดโนเสาร์เนี่ย
ใช่มันใช่มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ เวลูซีแรปเตอร์ที่เห็นในตัวอย่าง
อ่า ไอตัวเล็กๆไอไอไอตัวเล็กๆใช่ไหม
คือแรปเตอร์ ตัวนั้นแหละเวโรซีแรปเตอร์
อ่า
มันรูปร่างมันผิดไป คือมันเป็นภาพจำของแฟรนไชส์
มัน
Jurassic World ไปแล้วว่า Raptor เนี่ยมันตัวใหญ่แล้วก็มีผิวหนังเป็นเกล็ดใช่ไหม
อ่า
อันนั้นมันเป็นภาพจำไปแล้วซึ่ง
โอ้
ถ้าเทียบกับ raptor ในชีวิตจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ raptor ในชีวิตจริงอะมันแค่ความสูงจริงๆอ่ะอยู่แค่เข่าของคนเองความสูงจริงๆนะ
โห
แล้วก็ความยาวลำตัวแค่ประมาณ พันสองเมตรรวมหางไปด้วยนะ
อ่า
คือมันตัวเล็กมาก แต่ว่า raptor ที่เห็นในหนังคือผ่านการดีไซน์มาใหม่ให้มันดูน่าเกรงขามมากขึ้น คือต้องพูดอย่างนี้ว่าผู้กำกับสตีเวนสปีลเบิร์กอ่ะผู้กำกับภาคแรกเลย Jurassic Park อ่ะยังไม่พอใจกับขนาด
อ่า
raptor
ก็เลยเพิ่มเพิ่มขนาด
เออก็เลย ก็เลยไปถามนักโบราณคดีว่าเป็นไปได้ไหมที่จะทำให้ raptor เนี่ยมันตัวใหญ่ เขาก็บอกมันเป็นไปได้แต่เป็นได้แค่ทฤษฎีครับ ต้องมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยืนยันด้วย
อืม
แล้วก็โคตรบังเอิญมากตอนนั้น มีการค้นพบซากยูทาห์แรปเตอร์พอดีแรปเตอร์ตัวใหญ่เท่าในหนังเลย
โอ้
สปิลเบิร์ก เลยเอาไอ้ตัวเนี้ยมาอ้างอิงแต่ด้วยความที่ ตอนนั้นอ่ะมันเพิ่งค้นพบใหม่ๆกลัวคนจะไม่รู้จักก็เลยใช้ชื่อเวโลซิแรปเตอร์มาอ้างอิงแทนไปก่อน
อ๋อ
แต่แรปเตอร์ที่เห็นใน teaser เนี้ย ตัวมันดูเล็กลงมากเลยแล้วก็ร่างกายปกคลุมด้วยขนตามความเป็นจริงมากขึ้นเพราะว่า ในโลกความเป็นจริงอะแรปเตอร์เขาคาดการณ์ว่ามันอาจจะมีขนเหมือนนกซะมากกว่ามากกว่ากิ้งก่าด้วยซ้
มันดูสมจริงมากขึ้นใช่ไหม
ำใช่
แล้ว
ดูมีความสมจริงมากขึ้นนะฮะ
เห็นเห็นว่า ในหนังเรื่อง Jurassic Park หรือ Jurassic World เนี่ยเห็นเขา World เนี่ยเขาบอกว่า เขาอ้างอิงมากขึ้นแล้วเช่นเอ่อไดโนเสาร์ที่มีขนเนี่ยปกติเนี่ย JurassicPark ที่เราเคยดูมาเนี่ยไดโนเสาร์เนี่ยแทบจะไม่เห็นว่าไดโนเสาร์นี่มันจะมีมีขนเลยซึ่งในหลักความเป็นจริงแล้วไดโนเสาร์มันจะมีมีขนใช่ไหม
ก็อาจจะมีขนแต่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกพันธุ์เสมอไปคือ
อ๋อ
คือนักวิทยาศาสตร์ความโลกความเป็นจริงอะเขาคาดการณ์ว่าไอ้พวกไดโนเสาร์กินนะคือบรรพบุรุษของนกนะ คือนกในปัจจุบันอะบรรพบุรุษมันมันเคยเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะ
โอ
เขาคาดการณ์
้ แล้ว หนังภาคแรกเนี่ย JurassicPark เนี่ย ไอ เอ่อจะเรียกว่าไงดี ไอหนัง JurassicPark เนี่ยจุดเริ่มต้นของของหนังเรื่องเนี้ยมัน มันมีอะไรที่พิเศษหรือเปล่า เพราะว่าเคยเคยดูอยู่แหละแต่ว่าไม่ได้แบบชื่นชอบเรื่องไดโนเสาร์อยู่แล้ว
อันดับแรกเลยคือ มันดูเป็นหนัง หนังสัตว์กินคนที่ มันดีทุกองค์ประกอบมันทำออกมาดี คนตัวละครหลักในเรื่องก็มีบทบาทสำคัญมากกว่ามายืนดูแล้วก็วิ่งหนีไดโนเสาร์แค่นั้น
อ๋อ โอ
แล้วก็ใน
้
Jurassic World ก็เพิ่มมิติใหม่เข้าไปคือ ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับไดโนเสาร์ เข้าไป คือมันดูมีมิติ ถ้าเทียบกับ Monster World นะคิดว่า Jurassic World ทำได้ดีกว่าเยอะเลย จักรวาล Jurassic World ทำได้ดีกว่าเยอะเลยคือ
อ๋อ
part คนเนี่ยทำออกมาดี ทั้งไม่ว่าจะเป็นภาคหนึ่งหรือภาคสองหรือบางภาคที่รายได้มันเริ่มจะ drop ลงความการเริ่มแย่ลงแต่มันก็ยังออกมาดีกว่า ค่อนข้างดีเลยเป็น
ด้วย ด้วยทั้งด้านเนื้อเนื้อหาและ production เอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือบทมันค่อนข้างจะดีกว่า Monster World เยอะเลย
อ๋อแต่ที่ที่เราเห็นเนี่ย Monsterverse มันคือเป็นไคจูสู้ไคจูแล้วแล้วสู้สู้สู้กันแล้ว part มนุษย์ก็ค่อนข้างมีน้อยในบางภาค
ใช่แล้วก็
แล้วบางภาคก็มีแบบ
ใช่แล้วก็
เขาเรียกว่า
บางภาคก็โคตรน่าเบื่อ
อืมบางบางภาคก็อาจจะโคตรน่าเบื่อบ้างเพราะว่า
ใช่
part มนุษย์มันเยอะ
เยอะ ใช่ และมันก็ไม่ได้ทำให้เราอินด้วยแต่ จูราสสิกจากแฟรนไชส์จูราสสิกคือทุกภาคเลย เราอินกับตัวละครได้ง่ายๆง่ายเลยโดยเฉพาะภาคแรกนี่คือมันติด ขึ้นหิ้งเป็นตำนานไปแล้ว JurassicPark ภาคแรก
อ๋อ
ขึ้นหิ้งเป็นตำนานเลย
ภาคแรกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะรายรายได้ของหนังนี่จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหรือหนึ่งพันล้านอ่ะถ้าจำไม่ผิดประมาณเก้าร้อยเก้าร้อยกว่าล้านนะมั้ง
ใช่
หรือหนึ่งพันล้านก็ไม่รู้ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เช็คอะไรเช็คข้อมูลอะไรมาเลยนะครับนี่คือการพูดคุยสดกับกูรูไดโนเสาร์นะนะครับผม แล้วคิดว่า หนัง Jurassic World เนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะเป็นหนังที่จะเล่าย้อนเกี่ยวกับไดโนเสาร์สูงแค่ไหน
ก็ถ้าภาคนั้นก็อาจจะ คือมันก็อาจจะย้อนความก็ได้คือ คือใน teaser ที่เห็นมันอาจจะ ไม่ใช่สิ่งที่เห็นในหนัง ก็ได้มันอาจจะเป็นแค่ภาพย้อนอดีตหรือเปล่าว่าครั้งหนึ่งไดโนเสาร์เคยสูญพันธุ์แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย ไดโนเสาร์มันเข้ามาอยู่ในพื้นที่มนุษย์แล้วซึ่งพื้นที่มนุษย์มันก็ไม่ได้มีภูเขาไฟไออะไรที่กว่ามันจะมีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นได้
อ๋อ อืม
อันนี้ก็ต้องคิดดูอีกทีว่ามันจะเกิดการสูญพันธุ์เนี่ย
แล้ว คิดว่า Jurassic World เนี่ยมัน คำวิจารณ์คำวิจารณ์ของหนัง Jurassic World เนี่ยคิดว่ามัน มันจะภาคเนี้ย Dominion อ่ะคิดว่ามันจะออกมาดีไหมออกมาดีไหม หรือว่าเหมือนเหมือน
คือถ้า
Fallen Kingdom ที่อาจจะอยู่ระดับกลางๆแล้วเหมือนภาคแรกที่อยู่ระดับดีหรือเปล่า คือมันมันค่อนข้างแบบอืม
ให้เทียบ Jurassic World สองภาคที่แล้วอาจคิดว่าอาจจะดีกว่า Fallen Kingdom ขึ้นมานิดนึงแต่ อาจจะยังสู้ Jurassic World ภาคแรกไม่ได้เท่าไหร่
อ๋อ
ตำนานจริงนะ
อ๋อเพราะว่า Jurassic World มันเป็นตัวเปิดเปิดเปิดเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเหมือน
ใช่
Star Wars ที่แบบเป็นเปิดตำนานบทใหม่เป็นภาคเจ็ดแปดเก้าเลยแต่ Jurassic World ก็เปิด
อ่าทำนองนั้นเลย
ภาคสี่ห้าหกเลยอะไรอย่างนี้เป็น Jurassic World เป็น ในจักรวาลเดียวกันแต่เป็น แต่คนแยกคนละไตรภาคอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ทำนองนั้น นั้นเลย
อ๋อ แล้วไอ้หนังจูราสสิกสองเนี่ยภาคสองกับภาคสามเนี่ย คิดว่ามันเป็นยังไง JurassicPark อะภาคสองกับสามอะ
อ่าจริงๆมันก็ คือมันก็สนุกแหละแต่ถ้าเทียบกับภาคแรกมันอาจจะ drop ลงมานิดนึง อืมแต่ก็ดูได้พอเพลินๆสนุก หก part คนก็ทำออกมาดี
อ๋อ
มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแย่เลยแค่ รายได้มันอาจจะตกลงจากภาคแรกไปเยอะพอสมควร
ด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะ
ถ้าเทียบกัน
คาดหวังไว้สูงและแฟนคลับแฟนคลับค่อนข้างคาดหวังจากภาคต่อภาคแรกเนี่ยทำค่อนข้างได้ดีแต่ภาคสองกับสามเนี่ยแฟนคลับค่อนข้างคาดหวังไว้สูงใช่ไหมว่าแบบหนังมันจะ ออกมาเป็นยังไงประมาณนี้
ใช่
ซึ่งรายราย
แล้วหลังจากภาคสามไปอะคือ
อ่าฮะ
ก็ พับเก็บไปนานเลยโปรเจกต์แล้วก็กลับมาทีใน Jurassic World แล้วก็รายได้มาถล่มทลาย
ในปีสองพันสิบห้า
ใช่แล้วก็รายได้ก็ถล่มทลายกลับมาอีกครั้งหนึ่งเกิดใหม่
โอ้ เนี่ยแต่เอาจริงๆ Fallen Kingdom อ่ะ สำหรับออโต้ออโต้คิดว่าออโต้ชอบ Fallen Kingdom ไหมหรือว่าชอบภาคไหนมากมากที่สุดใน ตั้งแต่ Jurassic Park จนถึง Jurassic World ไม่นับภาคแรกนะ นับภาคสอง สามแล้วก็ Jurassic World สองภาค
ถ้าชอบจริงๆก็ชอบ Jurassic World โอ้นะแล้วก็อันดับหนึ่งให้ Jurassic World ถ้าไม่นับภาคแรก แล้วก็อันดับสองก็เอาเป็น JurassicPark ภาคสามเพราะว่าชอบตัวร้ายสไปโนซอรัส
โอ
แล้วก็ชอ้บ ภาคสอง The Lost World แล้วก็อันดับสี่ก็ Fallen Kingdom เลยละกัน
อ๋อ
เพราะเข้าใจได้ว่า
เพราะว่า
Fallen Kingdom มัน เป็นการพาหนังไปสู่ทิศทางใหม่คือไม่ไม่เอาวิ่งหนีไดโนเสาร์บนเกาะอีกแล้ว ยกไดโนเสาร์มาอยู่บนดินแดนมนุษย์เลย
อ๋อ คือเปลี่ยนเนื้อหาแทบจะรีเนื้อหาใหม่หมดเลยแต่ยังคงไว้ คงแก่นของเรื่องจริงๆของแฟรนไชส์นี้ไว้อยู่แต่เนื้อเรื่องอาจจะมีเปลี่ยนไปบ้าง ใช่ไหม
ใช่ใช่เลย
อ๋อ
แล้วก็เด็ดมีอีกข่าวหนึ่งคือ คือใน Jurassic World Dominion เนี่ยจะไม่มีไดโนเสาร์ลูกผสมเนี่ยคือในภาคสองภาคแรกมันมีลูกผสมใช่ไหมที่เกิดขึ้นมาอินโดมินัสเล็กแล้วก็อินโดแรปเตอร์แต่ภาคนี้เห็นมีข่าวหลุดออกมาว่าจะไม่มีลูกผสมแล้ว
อืม อ๋อ อ่า โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ คำถามและการพูดคุยเกี่ยวกับ ช่องของเพื่อนผมเองนะครับเกี่ยวกับเพื่อนผมเองนะครับที่ชื่อออโต้นั่นเองนะครับผมจากช่อง Auto RPG ครับ อ่าใคร อ่าออโต้ลองฝาก ฝากการติดตามของช่องของช่องออโต้หน่อยว่ามียังไงติดตามได้ที่ไหน
ครับก็ ก็ฝากกด Subscribe นะครับ ช่องที่อยากดูเล่นเกมก็มากดติดตามที่ช่อง Auto RPG Game นะครับ หรือใครอยากดู Animation สัตว์ต่อสู้กันอะไรแบบนี้ก็ไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งที่ช่อง Auto RPG Anything ได้นะครับ มีสองช่องนะครับ ก็ไปเลือกกดกันเอง ว่าอยากดูแนวไหน
อ่า โอเค ก็ผิดพลาดประการใดคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมคลิปนี้เป็นการพูดคุยสดๆ ไม่พึ่งสคริปต์อะไรเลยนะครับผมไม่พึ่งแบบไม่ได้คิดคำถามมาด้วยนะครับ มาถึงก็อัดเลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปเก่าๆของเราก็สามารถไปดูได้นะครับ คลิปล่าสุดที่ลงไว้เนี่ยก็ น่าจะเป็นถอดรหัสนะครับผมถอดรหัสภาพยนตร์เรื่อง The Medium ร่างทรงนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณออโต้นะครับที่ให้มา พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ หนังเรื่อง Jurassic World Dominion นะครับที่จะไม่รู้ว่าจะเข้าฉายตอนไหนด้วยนะครับผมเพราะว่าเศรษฐกิจโควิดค่อนข้างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมถ้าชอบถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Auto RPG Game หรือ Auto Anything ใช่ไหมใช่ไหม ช่อง Auto RPG Anything
Auto RPG Anything
<laughs> Auto RPG Anything นะครับก็อย่าลืม
เออนั่นแหละ
ไปดูได้นะครับใครชอบเกมชอบแอนิเมชันอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าใครชอบหนังก็อย่าลืมกด sub ที่ช่อง Film Watch ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ Let's go ไปแยกย้าย
Jurassic World Dominion.